ฮาแตกเลยนะครับทุกๆคน
กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้เราด้วยนะครับ
วอลเลย์หญิงซีวีลีกไทยควัดเวียดนาม บิ๊กเกวียนคนเดียว ตู้เย็นคนเดียวทำแต้มจบสกอร์ชนะไทยไปได้ ชนะทีมชาติไทยไปได้สามต่อสองเซตดูแล้วเหมือนวอลเลย์หญิงไทยสู้กับวอลเลย์ชายเวียดนามเลย ไปฟังอัชราพรและโค้ชออส พูดระบายความในใจหลังจากจบเกมนี้ให้ฟังนะครับ
ภาพรวม ในช่วงจังหวะที่ดีเราเราเรามีช่วงจังหวะที่เราทำค่อนข้าง smooth ค่ะแต่ในช่วงที่จังหวะที่มันติดขัดอ่ะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ไวค่ะอันเนี้ยเราต้องรีบกลับไปแก้ไขในจุดนี้ให้ให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหามาตั้งแต่ วี เอ็น แอล แล้วแล้วก็ยันมารายการนี้ค่ะก็อันเนี้ยเป็นเป็นปัญหาหลักของทีมเราณตอนนี้ค่ะที่หนูมองว่าเราต้องกลับไป ปรับแก้ในจุดนี้ก็ผลออกมาก็คือเราแพ้เวียดนามไปสามต่อสองเซตค่ะก็ ภาพรวมของทีมมันมีมันทำให้เราเห็นถึงข้อผิดพลาดของทีมเราไม่สามารถทำ side out ของเขาได้ทำให้เขาอะ run แต้มได้ในช่วงจังหวะที่แต้มมันกำลังสูสีอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาเป็นฝ่ายที่ run แต้มได้แล้วเราไม่สามารถเบรกได้อะมันกลายเป็นว่าโมเมนตัมของเกมอะของทีมอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายไปเป็นฝั่งของเวียดนามอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราแบบแพ้ไปในเซตที่สาม สี่ค่ะแล้วก็ในช่วงที่เซตที่ห้าด้วยก็เหมือนที่ทุกคนทราบค่ะผลแพ้ชนะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับหนูนะคะไม่มีใครอยากแพ้ทุกคนอยากชนะทีมเราเองก็อยากชนะแต่ในการแพ้วันเนี้ย มันทำให้ทีมเราอะ ได้บทเรียนค่ะทำให้ทีมเราต้องกลับไป ดูข้อผิดพลาดของตัวเองกลับไปสู้กลับไปฝึกซ้อมในจุดที่ผิดพลาดเก็บในสิ่งที่ดีอันวันนี้มันค่อนข้างชัดเจนค่ะแต่ก็ต้องขอขอขอชมเวียดนามค่ะว่าวันนี้เวียดนามเขาทำได้ค่อนข้างดีเขามีตัวจบสกอร์ค่ะเพราะว่า คือตัวจบสกอร์ของเขาค่อนข้างค่อนข้างเด็ดขาดค่ะเพราะว่าแทบจะเป็นคนเดียวเลยที่ทำแต้มได้ในวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเก็บเหตุการณ์ของวันนี้ค่ะ ไปปรับปรุงแล้วก็ไปทำทีมเราให้ดีขึ้นค่ะเพื่อที่จะเอาไปต่อสู้ในแมตช์ชิงแชมป์โลกที่จะถึงนี้ค่ะก็อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในทีม volleyball ค่ะทุกคนอยู่กับพวกเรามานานมากทุกคนอยู่กันตั้งแต่เราแบบเริ่มสตาร์ทกันแรกๆจนทุกวันนี้มีแพ้มีชนะมีผิดหวัง มีสมหวังมีเสียใจมีดีใจค่ะเพราะฉะนั้น ลูกกลมๆมันเกิดขึ้นได้จริงมันจะลงซ้ายหรือขวามันสามารถลงได้หมดเลยเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งหมดกำลังใจอย่าเพิ่งผิดหวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดศรัทธาค่ะ มาช่วยเชียร์ช่วยสู้ และยังอยู่เคียงข้างเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะทั้งทีมกีฬานักกีฬาแล้วก็ทีมโค้ชค่ะหนูเชื่อว่า บทเรียนในวันนี้มันจะทำให้พวกเรา ดีขึ้นใน วันข้างหน้าแน่นอนค่ะ
เกมวันนี้ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนักกีฬาและสตาฟโค้ชทุกคนนะครับที่ พยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่สำหรับเกมนี้ก็เราก็ทราบกันดีว่ามันเป็นเกมที่หนักแล้วก็เล่นในบ้านเขาด้วยนะครับเขาก็เต็มที่นะวันนี้ทีมเวียดนามเขาก็พยายามที่จะสู้เราอย่างเต็มที่เลยโดยใช้ key player หลักของเขาเนี่ยสู้กับเราซึ่งจริงๆแล้วนักกีฬาเราก็รู้กันอยู่นะครับ ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วนะผมก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับที่ได้พยายามทำหน้าที่ของพวกเราอย่างดีที่สุดนะครับก็เสียดายที่เราไม่สามารถที่จะคว้าชัยชนะได้นะครับแต่ว่า ในครั้งนี้เนี่ยเราก็คงจะต้อง ไปศึกษากันให้รอบคอบในการที่จะเตรียมเล่นชิงแชมป์โลกแล้วก็ซีเกมต่อไปนะครับซึ่งในเกมการแข่งขันในครั้งนี้เราก็ได้เห็นนักกีฬาของเราหลายคนได้แสดงศักยภาพที่ดีนะครับการเล่นก็เป็นไปตามแผนของเราที่
สำหรับผู้เล่นบิ๊กเกวียน ตู้เย็นของเวียดนาม มาเล่นที่เมืองไทยเมื่อไรนะครับ จับตรวจเพศซะไอ้เข็ดเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเพศผู้หรือเพศเมียกันแน่ ชอบทำคลิปสไตล์ของเราแบบนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ